สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้จะพามาเที่ยว เนี่ยครับ โกดังมือสองญี่ปุ่นครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูครับ ข้างในจะ ส่วนมากจะเป็นของแต่งบ้านครับ ของเล่นเด็ก ของโชว์ครับ กระจุกกระจิก นี่ครับ เข้าไป มี ถ้วยชามครับ เป็นรูปปั้นเซรามิก นาฬิกาของเก่าๆครับ โต๊ะเก้าอี้ เฟอร์นิเจอร์ นะฮะ เตียงนอนเด็กครับ ของเล่นเด็ก เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในใน เยอะครับ มีรถจักรยานครับนะผมเห็นแล้วครับ มีของดีด้วยครับ เครื่องตัดหญ้าครับ มาดู <coughs> มาดู ยี่ห้ออะไรครับ อ้าหมายตาไว้ก่อนครับ อย่าออกอาการครับ เดี๋ยว ค่อยมากลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง เอาไปดูข้างนอก ดูอย่างอื่นอีกครับ รอบๆ ดูไปให้รอบๆครับ ดูไปหลายๆอย่าง หมายไว้ก่อนครับ ดู <coughs> รอบๆข้างในครับ จะมีอะไรเผื่อมันจะถูกตาถูกใจครับ เนี่ย ของเล่นเด็กครับ ของเล่นของสะสม เป็นโปสเตอร์ เป็นอะไร เครื่องดนตรีกีตาร์อะไรมีครับ แต่เรายังไม่สนใจครับ ลอง โดยรวมทั่วๆไปครับ เดี๋ยวจะดูก่อน มีกลองด้วยครับ ของโชว์ ตุ๊กตาโชว์ครับ ถือว่าคนน้อยครับ คนน้อยอยู่ครับ IC japan ครับ โกดัง ของเก่ามือสองญี่ปุ่นครับ เดินเที่ยวสะดวกครับ เลือกของได้ครับ นะครับ มีกีตาร์ กีตาร์มีฮะ ดูรอบๆครับ กว้างขวางครับ เราจะมาดู นะฮะคนยังไม่เยอะครับ จากราคาป้ายจะมีราคาติดทุกตัวครับ สนใจตัวไหนต่อรองกับเจ้าของเองครับ ลดได้ครับซื้อได้ก็ซื้อ ซื้อไม่ได้ก็ผ่านไปครับ แต่ที่แน่ๆผม หมายตาไว้แล้วครับเครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวเข้ามาดู ดูทั่วๆไปครับ ดูให้มันครบๆครับ นี่กีตาร์กีตาร์เป็นกองเลยครับ เดี๋ยวจะดูให้ทั่วห้องเลยครับ ค่อยๆดูครับพิจารณาดู เปียโนก็มีครับ อืมสินค้าค่อนข้างจะ ดีอยู่ครับ ต้องมาเลือกเองครับเผื่อถูกใจครับ นะฮะเฟอร์นิเจอร์ตู้เสื้อผ้าครับ โต๊ะกินข้าวโต๊ะเก้าอี้ นะครับดู รอบๆไปครับ มีของเก่าของสะสม ลำโพง นะฮะ จะแบ่งโซนครับจะมีโซนห้ามเข้าครับด้านหลังคือ เขาจะแยกของครับ ห้ามคนภายนอกเข้าครับ จะกั้นไว้ครับ เราจะเขียนป้ายติดเลยครับ ห้ามเข้าขอความร่วมมือก่อนได้รับอนุญาต นี่ฮะ ชุดคลุมผ้าม่าน จิปาถะครับ เข้ามาเลือกมาชมได้ครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆออกไปข้างนอกครับ โซนนี้จะเป็นของเล่น เรือบังคับก็มีครับ เป็น หม้อไห เครื่องครัวครับ ยาวเข้าไปถึงด้านนอกครับ เราค่อยๆเดินออกไปครับ ดูความกว้างขวางครับ สนใจตัวไหนถามพนักงานได้เลยครับ <coughs> ตัวนี้เป็นไม้แกะสลักครับ <coughs> ความหมายว่าไงไม่รู้ แก้วเซรามิก นะครับ เป็นเซรามิกเป็นเหล็ก เข้ามาเลือกเข้ามาชมได้ครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปค่อยๆเดินออกไปครับ ดูมุมกว้างๆไปครับ ถือว่าคนน้อยครับ สะดวกต่อการเลือกของครับ ของสะสมของเล่นเด็กครับ โซนนี้ ค่อยเดินออกไปครับ โคมไฟก็มีครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปฮะ <coughs> เป็นพวกเครื่องมือช่าง ก็มีครับ ต้องเลือกดูครับ เนี่ยไม้แกะสลักรูปม้าตัวใหญ่เนี่ยผมเห็นอีกตัวครับ นะฮะ เครื่องสูบน้ำครับ นะหมายตาไว้ครับ เดี๋ยวจะมาถามราคาเจ้าของมันครับ ต่อรองได้ครับ หมายตาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูครับ เห็นละ นะครับ รูปปั้น แต่งบ้านแต่งสวนครับ รถไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวออกมาข้างนอกครับ ดู กว้างๆครับ มุมกว้างๆครับสถานที่ IC japan นะครับ จะตั้งอยู่ที่ถนน สายซุปเปอร์สารพีครับ เชียงใหม่สารพีครับ เป็นโกดังครับ นะฮะ กว้างขวางครับ จอดรถได้เยอะเลยฮะ ยี่สิบสองทับเจ็ด โกดัง เบอร์ ยี่สิบสองทับเจ็ด ร้านเขาจะหยุดวันจันทร์นะฮะ นะฮะ รถยังไม่เยอะเลยครับ สถานที่กว้างขวางครับ นะครับ สนใจลองมาดูของได้เลยครับ